มอวิวดีวะต้องมอวิวโอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยววันนี้ครับ เราจะมา
โอ้โห
หนีกันดีกว่า
ปลุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
Zombie ครับวันนี้เรามาปลุก Zombie ไปทำงานกัน
เฮ้ยเฮียมึงอย่าไปบุกเฮียแม่งเยอะ
ไอ้พวกมึงหลบไปพวกมึงหลบไป
พี่โคตรมันอ่ะ
ไปเว้ย ไปเว้ย ไปเว้ยไปทำงานกันไปทำงาน
โอ้โห
เร็วๆ
โอ้เยอะโอ้
ตื่นตื่นพวกมึงตื่นได้แล้วตื่นตื่นให้หมดตื่น
เยอะเยอะ โอ้เยอะเยอะจริงเยอะเยอะ
ตื่นได้แล้วพวกมึงไปทำงานนะ โอ้ยเฮียจะตายตื่นให้หมด
รีบรีบเข้ามาเห็น
ไปทำงาน
กูก็ถ่ายรูปลงเลย
อู้ยเค ตื่นไปทำงาน
โอ้ย
โอ้ยเฮียอะไรวะน่ะ
เยอะ
ไอ้เฮียสปินจะหมด
ไอ้เหี้ยเยอะไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์อย่างกันในหนังไอ้สัตว์
นึกถึงพี่เนี่ยพี่เบล
อู้พระเจ้า
สลิปเชดอ่ะ
เขาไปทำงานกัน
ไอ้นี่เยอะกว่าอีกแล้วเนี่ย
ตื่นแต่เช้า เข้าแถว
เช้าแล้วพี่บ่าย 3แล้วในเกมอ่ะ
รับแรงรับค่าแรง
โอ้ใครจะมันโดนเนี่ย
เดี๋ยวก่อน โอ้จะตาย
ไปเบลพี่เบลไปรอบไปรอบ
เฮ้ยใครมีวิ่งอะไว้รอดิใครมีวิ่งอะลากมาเรื่อยๆดิ
เดี๋ยวก่อน ใครยิงโค
พี่มาพี่มา
เฮ้ยมันนิ่งเลยว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวรอสปินก่อนรอสปิน
เฮ้ย มูเดตมันนิ่งเลยอ่ะ
รอสปินก่อนรอสปินก่อนเบลมีสปินป่ะเบล
คน20 คนแล้วนะมึงเดี๋ยวโดนไล่ยิงหรอกไอ้เหี้ย
กูไปดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยตายเป็นตาย
เฮ้ยใครมีสปินเปล่าใครมีสปินเปล่า
เดี๋ยวรอกู
มี
ไปล่อไปดิไปล่อมันไปเรียกมันดิ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเฮ้ยไอ้เหี้ยใครวะน่ะ
ไม่มาว่ะแม่งนิ่งเลยว่ะ
รอก่อน
คนเยอะเหี้ย
เหี้ย
เฮ้ยหวัดดี เป็นไงมั่งสบายดีหรือเปล่า ไอ้มึง
อย่ายิงดิเลยเข้ามานะ
สบายดีหรือเปล่า
ไอ้ครับ
ไอ้ยังไม่โอ้ย
เฮ้ยที่เหลือมึง
ว้าย
ไม่พอเหอะเปลืองกระสุนไอ้เหี้ย
ไป
เออเนี่ย
รออยู่รออยู่
เฮ้ยพวกมึงด้วยอ่ะมาทำงานกันดิ โอ้ยมาหมดเลย
เฮ้ยสัตว์มึงเข้านี้เว้ย
บิ๊กไม่จบ
โอ้
บิ๊กไม่จบ
สบายดีหรือเปล่า ไปแล้ว
เฮ้ยยิงเฮ้ยยิงไอ้บิ๊กแค่วิ่งไม่ได้ดิยิง
เฮ้ยคุยไม่เอา
เฮ้ย ยิง
อย่ายิงกูไม่เอา
เออมึงยิงให้มันแบบ
โอ้ยจะลากมาดิเหี้ยแล้วมันลากมาเหี้ย ไปแล้วสัตว์ไปแล้ว
ดูกระตูนว่าไปหรือเปล่า แล้วกู
ไปแล้ว
เฮ้ยสปินหมดว่ะ
เอาตาย
เฮ้ยเพื่อนสปินหมดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปดิเบลเบลไปแล้วเบล ยังเหี้ยเบลยัง
โอ้ย เหี้ย วิ่งสังไงสัตว์ตกใจเลยเหี้ย
ไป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 สมอลวิวไป
กระสุนเยอะเหรอ
ตกใจเลย ไอ้เหี้ย
เกียร์กูวิ่งผิดทางนี่ว่ะเฮ้ยเราวิ่งผิดทางว่ะเพื่อน
เฮ้ยไม่เหลือแค่นี้วะโอ้โหมันรวมตัวเป็นกลุ่มก้อน
เราวิ่งผิดทางว่ะเพื่อนสมอลวิววิ่งอยู่ทางนี้
ผีนะ
นะครับ บ๊ายบาย โห ไปแล้ว
ไหน